อิทะ ภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกังโยนิโสนมสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสาทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมวตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะสมุตโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้มีอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา สังขารนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาปัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่ง สลายตนะจึงมีความดับแห่งปัสสะ ปัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธาชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสานิรุจันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมวะตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหตีติ ความดับไปไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้มีอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุ